สวัสดีครับ ผม Loy Chunpongtong หลายคนเริ่มตระหนักว่ามีนายกอบจ.องค์การบริหารส่วนจังหวัด ชิงลาออกก่อนที่จะครบกำหนด มันเกิดอะไรขึ้น เขาทำเพื่อประชาชน หรือเห็นแก่ตัวกันแน่ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ให้เป็นฉากๆเลย และทั้งหมดต่อไปนี้เป็นการแสดงความเห็นด้วยความบริสุทธิ์ใจ ถ้าเกิดคุณมีความเห็นที่แตกต่าง คุณก็สามารถแสดงความเห็นในคอมเมนต์ได้ แต่อย่าแปะด่าด้อยค่า ขอให้โต้แย้งด้วยข้อมูลอย่างวิญญูชน และการวิเคราะห์ของผมนั้นมาจากประสบการณ์ ถือเป็นความเห็นส่วนตัว ถ้าข้อมูลใดไม่ตรงกับข้อเท็จจริง คุณก็โต้แย้งด้วยข้อมูลที่เป็นเหตุเป็นผลได้ในคอมเมนต์ มีคนบอกว่าการวิเคราะห์การเมืองของไทยมันยากไม่เหมือนคณิตศาสตร์ แต่ผมอยากจะบอกว่ามันง่ายนิดเดียว สัจธรรมข้อที่1 ตามกลิ่นเงินแล้วคุณจะรู้ความจริง และความจริงเนี่ยเป็นสิ่งที่ปิดกั้นกันเหลือเกิน อย่างช่อง Loy Academy ก็ถูกปิดกั้นด้วยกระบวนการ I.O. เที่ยวไปแจ้งว่าผมให้ข้อมูลให้ข่าวสารเท็จบ้างละทำให้ YouTube ไม่เผยแพร่ เพราะว่ามีคนกดไลค์ไม่มากพอเมื่อเทียบกับคนกดรายงาน คนกดไลค์ก็เท่ากับสนับสนุนผม1แต้ม แต่คนกด report เท่ากับคัดค้านผม10แต้ม ถ้าคุณเอาแต่ดูแล้วก็ไม่กดไลค์เลย แล้วปล่อยให้คนที่ต่อต้านกด report YouTube เขาก็จะมองว่าของผมเนี่ยเป็นช่องที่ให้ข้อมูลเท็จ แต่ถ้ามีคนกดไลค์มากพอ คลิปของผมมันก็จะเด้งขึ้นมาให้คนอื่นได้รับรู้ว่ามันเป็นข่าวสารที่เป็นประโยชน์ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณเห็นว่ามันเป็นความจริง คุณควรกดไลค์ มิฉะนั้นแล้วทีม I.O. ของนักการเมืองของกลุ่มผลประโยชน์ที่ต่อต้านผม คะแนนของเขาก็จะชนะ จะต้องกดไลค์ให้มากกว่าคนกดรายงาน 10 เท่า อันนี้ก็ฝากให้พิจารณาด้วย และที่2 โดยที่ระยะหลังคุณจะไม่เห็นคลิปของผมโผล่ขึ้นมา และวิธีแก้ง่ายนิดเดียวก็คือคุณจะต้องกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน ลองไปฟังคลิปนี้ก่อน และผมจะมาอธิบายในความเห็นของผม และคุณถามตัวเองว่าคุณเชื่อใครมากกว่ากัน
เหตุผลอันดับแรกคือในฤดูน้ำหลากที่จะป้องกันได้ยังไง แล้วเราทำอะไรไม่ได้ผิดกฎกติกาไอ้โน่นก็ไม่ได้นะถ้าเราช่วยประชาชนไม่ได้เนี่ยเราจะอยู่กันทำไม ประเด็นที่2ก็คือเรื่องวัคซีนปทุมธานีเนี่ยโรคระบาดอันดับหนึ่งสาธารณสุขคาดว่าจะระบาดอย่างร้ายแรง อย่างรุนแรงที่สุดในช่วงต้นฤดูฝนที่กำลังจะมาถึง กลัวว่าพอฉีดวัคซีนเสร็จแล้ว มันจะมีอะไรตามอีกไหม ต่อเนื่องไหมมันโควิดไหมอะไรเงี้ยผมก็เลยคิดว่าอันนี้คืออีกจุดหนึ่งเป็นสาเหตุนะฮะที่ผมต้องลาออกก่อน180 วัน มาอีกประเด็นหนึ่งการจัดแข่งเรือยาวประเพณีซึ่งเป็นประเพณีของจังหวัดปทุมธานีอยู่แล้วมันใกล้เลือกตั้งเต็มทีผมไม่ทำอะไรได้จัดอะไรก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้โดนล็อกด้วยตรงนี้แม้งานซึ่งเป็นงานหน้าตาของปทุมเนี่ยมันจะเสียหายอีกประเด็นสุดท้ายการเลือกตั้งสวที่กำลังจะมาถึง การเลือกตั้งสวครั้งนี้กติกามันยุบยิบสวมาจากการเลือกกันเองของคนบางกลุ่มเพราะนั้นเขาก็คาดหวังว่าเอ้ยถ้าขึ้นไปนู่นผมต้องช่วยล็อบบี้ได้อะไรได้ กฎหมายมันแรงตัดสิทธิ์ตลอดชีวิตจำคุก 1-10 ปีปรับอีกเท่าไหร่ถ้าใครมีส่วนเกี่ยวกับการไปหัวไปอะไรกันอย่างเงี้ยเราเลือกครั้งนี้ นะผมยังไม่ยุ่งผมจะวางตัวเป็นกลางทางการเมืองจริงๆนะครับแล้วเมื่อลาออกครั้งนี้ในวันพรุ่งนี้มีผลจะเลือกตั้งใหม่ภายใน 60 วัน นะครับภายใน60 วัน ผมก็ต้องลงอีก
อ้าวลงอีกอ้าวลงอีก ตอนที่ขึ้นมาเป็นผู้จัดการนครบาลนะที่ห้องอ่ะมีวันนี้พ่อพี่ให้นะ
อืม
จำได้ไหม จำได้สิ
ค่ะ
กรณีคุณทักษิณน่ะ
ย่อความได้ว่า ครึ่งปีก่อนที่จะมีการเลือกตั้งอบจ.สจ.เนี่ย ตัวองค์การบริหารส่วนจังหวัดมีข้อจำกัดในการใช้เงินเกรงว่าไม่สามารถไปเบิกจ่ายช่วยเหลือประชาชนได้ทัน แล้วก็อ้างเหตุการณ์ต่างๆมากมายที่จะเกิดขึ้นกับจังหวัดของตัวเองในครึ่งปีหลัง แต่ไม่สามารถเบิกจ่ายเงินได้ตามปกติตามแบบที่เคยทำและคนในจังหวัดนั้นจะต้องถามตัวเองว่าไอ้ปีที่ผ่านมาเนี่ยไอ้เบิกงบได้ตามปกติเนี่ยมันช่วยเหลือคุณได้จริงไหมหรือมันไม่ช่วย เบิกงบฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่จริงๆมันควรจะฉีดก่อนฤดูหนาวเพราะว่ามันระบาดในฤดูหนาวมันไม่ได้ระบาดต้นฤดูฝนสงสัยจะใช้ตำราแพทย์ไม่เหมือนกันและที่ผ่านมาเนี่ยไอ้การฉีดวัคซีนของอบจ.มันช่วยป้องกันไข้หวัดใหญ่ในจังหวัดนั้นได้จริงหรือเปล่ามีคนไปฉีดมากน้อยแค่ไหนยิ่งเป็นการฉีดผิดฤดูแล้วก็มันไม่ช่วยป้องกัน สรุปว่ามันมีแต่เรื่องการเงินของอบจ.เองทั้งนั้นแต่การอ้างผลประโยชน์ของประชาชนนั้นฟังแล้วมันดูดี แต่ถ้าดูผลประโยชน์ของประชาชนจริงๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาวิเคราะห์ให้ฟังในตอนท้าย เหตุผลที่ผมต้องสนับสนุนการกินการดื่มโกโก้นิปส์โกโก้แมสก็คือเกษตรกรไทยเนี่ยเมื่อ10กว่าปีก่อนถูกหลอกให้ปลูกเยอะมากและผลิตผลมันเยอะมากประกอบกับเกษตรกรน้อยรายจริงๆที่จะแปรรูปได้ดีถ้าแปรรูปไม่ได้มันก็ไม่ต่างอะไรกับน้อยหน่ารสชาติมันแย่กว่าน้อยหน่าอีกแต่ถ้าแปรรูปได้แล้วมันกลายเป็นของวิเศษกลายเป็น superfood ที่ผมสนับสนุนให้ทุกคนกินดื่มโกโก้แมสและโกโก้แมสไม่เหมือนผงโกโก้ที่นำเข้าจากต่างประเทศประโยชน์ของมันมากกว่ากันเยอะมันมีสารเซโรโทนินสูงมากๆที่ช่วยให้คุณนอนหลับสบาย ช่วยให้คลายเครียด ลดโอกาสเกิดโรคซึมเศร้า และใช้ร่วมกับยารักษาโรคซึมเศร้าด้วย ช่วยให้สมองทำงานได้ดี แต่น่าเสียดายคนไทยปลูกเยอะ แต่ไม่กิน ถ้าคุณสนใจก็ติดต่อได้ตามไลน์ที่เห็น มันมีเงื่อนไขที่หลายคนไม่ทราบ เดี๋ยวผมจะเรียบเรียงไอ้เงื่อนไขที่สำคัญไม่ให้คุณได้รับรู้ แล้วก็คุณก็ช่วยวิเคราะห์หน่อยเถิด ข้อที่ 1 วาระนายกอบจ.และสจ.เนี่ยมันจะสิ้นสุดร่วมกันในวันที่ 19 ธันวาคม ปีนี้ และก่อนหมดอายุ 180 วัน จะถูกจำกัดการใช้เงิน ไม่สามารถใช้เงินได้อย่างเสรีแบบที่เคยทำมา และเขามีเหตุผลที่จะต้องตั้งกฎเกณฑ์นี้ เพื่อป้องกันการใช้เงินเพื่อนำไปสู่ประชานิยม ซึ่งประชานิยมเนี่ยเป็นการใช้เงินของรัฐเพื่อผลประโยชน์การเลือกตั้งของผู้มีอำนาจในสมัยหน้า และตามกติกาก็คือหลังจากสิ้นสุดวาระแล้วไม่เกิน 45 วัน ก็คือไม่เกิน 3 กุมภาพันธ์ปีหน้า จะต้องให้มีการเลือกตั้งใหม่ แต่มันก็แปลกในเมื่อรู้อยู่แล้วว่าจะสิ้นสุดวาระในวันที่ 19 ธันวาเนี่ยทำไมไม่จัดเลือกตั้งล่วงหน้าสักเดือนหนึ่ง พอรู้ว่าใครจะเป็นว่าที่นายกอบจ.คนถัดไปแล้วเนี่ยก็มีเวลา 1 เดือนที่จะส่งต่องานให้นายกคนถัดไปถูกไหมครับ เอาละทีนี้ในกรณีที่ลาออกจะต้องจัดเลือกตั้งใหม่ภายใน 60 วัน แต่สจ.เนี่ยไม่จำเป็นต้องออก ไม่มีการเลือกตั้งใหม่ ยกเว้นสจ.จะพร้อมใจลาออกทั้งคณะ จึงต้องเลือกตั้งใหม่พร้อมกับนายก และความจริงข้อสุดท้ายที่ผมแต่งเอาเองคุณไม่ต้องเชื่อก็ได้ ก็คือสจ.และนายกอบจ.อยู่กันด้วยผลประโยชน์ และมีปัญหาในการแบ่งผลประโยชน์ที่ไม่ลงตัวตลอดเวลา ใครๆก็อยากได้มาก และทุกอบจ.มันมีสองฝ่ายเสมอ นายกเองก็อยากขจัดฝ่ายตรงข้าม และไอ้ฝ่ายตรงข้ามมันก็ต้องการขจัดนายกด้วย เอาละมาตามกลิ่นเงินกัน สิ่งแรกที่ผมคาดก็คือพรรคก้าวไกล มีแนวโน้มที่จะถูกยุบกลางปีนี้ และมันจะทำให้กระแสส้มแรงกระหน่ำทั่วทั้งแผ่นดิน นายกอบจ.ส่วนมากไม่ได้รับการสนับสนุนจากคนรุ่นใหม่ จะต้องช่วงชิงตำแหน่งนี้เก็บตำแหน่งนี้เอาไว้ก่อนที่กระแสส้มจะระเบิดเถิดเทิงในกลางปีนี้ และที่สองก็รู้อยู่แล้วว่าไม่ต้องการถูกจำกัดการใช้เงิน 180 วัน มันเหมือนกับว่าคุณมีเงินแต่คุณใช้ไม่ได้นั้นไอ้ช่วงครึ่งปีนี้เนี่ยมันทรมานใจเหลือเกินสำหรับคนที่มีอิสระในการใช้เงินถูกไหมครับ คือช่วง 180 วันหรือครึ่งปีเนี่ยกฎหมายให้ควักเงินออกมาได้เฉพาะที่จำเป็นเท่านั้น และมันทรมานจิตใจของคนบางคนไม่น้อย แล้วคุณลองคิดดูนะ ถ้าปล่อยให้หมดตามวาระ นายกมีเวลาหาเสียงแค่ 45 วัน ถูกไหมครับ แต่ถ้าลาออกเนี่ยมีเวลาหาเสียง 60 วัน คู่แข่งก็ตั้งตัวไม่ติด หาเงินไม่ทัน อันนี้ผมพูดเองนะ จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ ว่าการได้มาซึ่งนายกอบจ.จะต้องใช้เงินมหาศาล ใช้เงินมากกว่าสสเป็น 10 เท่า และเป็นคำพูดของผมเช่นกัน ก่อนลาออกเนี่ยผลาญงบให้มากที่สุด ทำประชานิยมให้เป็นผลงานของตัวเองด้วยภาษีของประชาชน และผมอยากจะฝากให้คุณคิดระหว่างนายกอบจ.ใหม่กิ๊กยังมีอายุงานอีก 4 ปี กับสจ.เก่าๆที่กำลังจะหมดอายุใน 6 เดือนเนี่ยใครถือไพ่เหนือกว่ากัน ในการต่อรองงบในการแบ่งผลประโยชน์ แน่นอนนายกย่อมมีอำนาจต่อรองสูงกว่าสจ.ทั้งจังหวัดที่กำลังจะหมดอายุ และไม่รู้ว่าจะได้กลับเข้ามาใหม่หรือเปล่า ถ้านายกไม่สนับสนุนก็อาจจะไม่ได้กลับเข้ามาใหม่ ถูกไหมครับ และสจ.หลายจังหวัดเหมือนกับนกสองหัว เพราะว่ามันมีสองข้างอยู่ในนั้น ฝั่งไหนให้ผลประโยชน์มากกว่า ก็จะเอ็นเอียงไปฝั่งนั้น แล้วมันก็จะมีสจ.ที่ไม่พอใจนายกพร้อมที่จะแปรพักไปอยู่ฝั่งตรงข้าม แต่ถ้านายกได้รับเลือกตั้งกลับมาใสกิ๊ก ยังมีเวลาอีกตั้ง4 ปี ไอ้สจ.ที่อยู่ตรงกลางเนี่ยที่ยังเป็นสีเทาอยู่อ่ะ คุณคิดว่ามันจะเข้าข้างไหน มันก็ต้องกลับมาเข้าข้างนายกถูกไหมครับ สำคัญที่สุดและตัวเลขต่อไปนี้ผมคิดเองไอ้การหาเสียงเพื่อที่จะเป็นนายกอบจ.เนี่ยมันใช้เงิน100 ล้าน แต่การที่จะเอาเงินไปหาเสียงช่วยสจ.เนี่ยมันต้องใช้เงินอีก200 ล้าน ถ้านายกลาออกก็หาเสียงเฉพาะนายกใช่ไหมก็เสียเงินแค่100 ล้านเท่านั้นแหละ อีก200 ล้านไม่ต้องไปเสีย เดี๋ยวสจ.มันแปรพักมาเอง ถูกหรือไม่ถูก เอาละประชาชนได้อะไร มันจริงหรือที่จะได้เบิกงบมาใช้อย่างสะดวกสบาย มันเป็นประโยชน์ของประชาชนจริงเหรอ แต่ที่แน่ๆ ภาษีเนี่ยคือผลประโยชน์ของประชาชน เขาต้องจัดงบประมาณการเลือกตั้งแทนที่จะครั้งเดียวต้นปีหน้า ก็ต้องมาจัด2ครั้ง ประชาชนก็ต้องไปเลือกตั้ง2รอบ และคนส่วนมากเนี่ยเขาก็ไม่ได้สนใจเลือกตั้งอบจ.เท่าไหร่ ถูกหรือไม่ถูก โดยเฉพาะเลือกตั้งสจ.หลายคนไม่สนใจด้วยซ้ำไป ก็เป็นไปได้จังหวัดไหนที่มีการเลือกตั้งนายกในรอบนี้ เวลาเลือกตั้งสจ.เนี่ยประชาชนเขาไม่ไปออกเสียงหรอก เพราะเขาไม่รู้เลือกมาทำไม ยังไงมันก็แบ่งเป็น2พวกที่เอาผลประโยชน์เป็นที่ตั้ง และคุณจะต้องคิดว่าคุณควรจะสนับสนุนคนแบบไหน สามารถหาข้อมูลได้จากพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่น 2562 ได้จากลิงก์ตามสไลด์และผมจะแนบไว้ด้วยใน description ผมรณรงค์อย่าเลือกนายกที่ลาออกกลับเข้าไปใหม่ ผมเห็นว่าใครลาออกคนนั้นเห็นแก่ตัว หวังใช้เงินภาษี บิดพลิ้วกติกาไม่ทำอะไรตรงไปตรงมา คุณไว้ใจคนอย่างนี้ได้หรือ อย่าลืมนะครับ ไปเลือกแต่อย่าเลือกคนเดิมเข้ามา ใครที่ลาออกก่อนเนี่ยส่อนิสัยตามที่ผมว่าจริงหรือเปล่า เอาละครับ ขอขอบพระคุณที่ติดตาม สัจธรรมข้อที่ 2 และข้อที่ 3 คุณจะต้องกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพราะว่ามันไม่มีอยู่ในคลิปนี้ ถึงเวลาผมจะบอกให้ สำหรับคลิปนี้ตามกลิ่นเงินแล้วจะรู้ความจริง สวัสดีครับ และถ้าเกิดคุณสนใจคำออกเสียงที่ถูกต้อง โดยเฉพาะสำหรับคนไทยเนี่ย ก็สามารถเปิดจากหนังสือ Dictionary อังกฤษไทยที่ผมเขียนเอาไว้ 20 กว่าปีก่อน เป็นหนังสือที่ขายดีมากแห่งยุค แต่หนังสือเหล่านี้ไม่มีพิมพ์จำหน่ายอีกต่อไปแล้ว มันกลายเป็นหนังสือสะสมเก่าเก็บ และเหลือที่มันค้างสต็อกอยู่เนี่ยไม่กี่เล่ม ในเมื่อไม่มีการพิมพ์ต่อแล้ว ก็หมายความว่าหมดแล้วหมดเลย
เหมือนในคลิปเลย ใช่ ครับผมแต่เอาจริง ๆ คือดูแบบใสกิ้งเลยนะครับอาจารย์
ทำ IF ผมกินวันละหนึ่งมื้อ
อ่า
เราพบในหนูว่าหนูที่กินวันละมื้อเนี่ย หรือกินแบบอดๆอยากๆนะอายุมันยืน
<laughs> ครับ อ๋ออายุยืนกว่า
แล้วไม่เป็นโรค นะไอ้หนูที่กินอาหารไม่จำกัดอ่ะ
อ๋อ อืม
อายุสั้น ไอ้หนูที่อดๆอยากๆอ่ะปรากฏว่ามันแก่ช้า ถ้าคุณสนใจกินแบบลัทธิสุดโต่งที่ผมเป็นผู้นำให้คนนับหมื่นนับแสนคนกินเนี่ย กินแบบอดๆอยากๆเนี่ยนะ แต่ว่ากินยังไงไม่ให้หิว ให้สุขภาพแข็งแรง ชะลอวัย หรือแม้แต่ย้อนวัย ก็หาคลิปชุดสุขภาพมาดูได้ หรือจะเข้า Facebook กลุ่มกินน้อยอิ่มนาน จะได้เห็นประสบการณ์ของคนอื่นที่เขาปฏิบัติตาม แล้วสุขภาพเขาดีขึ้นจริงๆ ไม่เสียค่าใช้จ่าย เครื่องเทศประมาณ 10 กว่ารายการ ที่ผมทำกินเอง แล้วก็มีคนอยากจะให้ผมทำขาย ก็สามารถสั่งซื้อผมตามสไลด์ที่เห็น ราคานี้ถือว่าขายถูกมาก ค่าวัตถุดิบกับค่าแรง บวกกำไรนิดหน่อยเท่านั้นเอง ผมแนะนำให้คนกินเบอร์รี่ อย่างละนิดอย่างละหน่อย ไม่ต้องกินมาก แต่ขอให้กินทุกวัน มันเปรียบได้กับอาหารเสริมตามธรรมชาติ มันเป็นส่วนที่ดีที่สุดของผลไม้ และมันมีน้ำตาลน้อย ถ้าคุณต้องการสนับสนุนช่อง Loy Academy ก็สั่งซื้อเสื้อโปโลที่ใส่แล้ว ดูใฝ่รู้ เนื้อผ้าดีมาก ข้างนอกเป็นลายฉลุ ข้างในนิ่มเหมือนผ้าฝ้าย ใส่สบาย สกรีนเป็นแบบสมัยใหม่ไม่หลุดลอกง่าย มีทั้งแบบยูนิเซ็กและแบบผู้หญิงโดยเฉพาะ มีสีขาวและสีเทาอ่อนให้เลือก แล้วก็เสื้อยืดคอกลม มีสีฟ้าสีเดียว สกรีนเป็นสีขาวทั้งหน้าและหลัง และนี่เป็นขั้นตอนการสั่งซื้อและราคา
คือปกติถ้าเกิดว่าเป็นลายฉลุแล้วเป็นสองฝั่งเนี่ยบางทีใส่ด้านในมันไม่สบายไง
อา ใช่ อืม
ใช่ไหมแต่ว่าถ้าด้านในเป็นผ้าฝ้ายเฮ้ยน่าสนใจแล้วพอมาเห็นของอ้าวโห
อา จับแล้วครับ
เออมัน
เราได้จับแล้วครับ
ที่บอกว่าใส่สบายอ่ะก็เพราะอย่างนี้นี่เอง
ครับ เราเข้าใจถึงเหตุและผลเลยทีเดียว
แล้ว